สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พบกับช่อง Dancer ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอั่น น้องน้องเนาะ พากัน เร่ง เร่งเฮ็ดอุปกรณ์เฮ็ดหัวโชว์เฮ็ดกระบะจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเราก็เหลือเวลาบ่ฮอดบ่ฮอดสิบมื้อซ้ำ สิพาไปเบิ่งว่าอั่น อุปกรณ์ฮอดไสแล้ว หัวโชว์ฮอดไสแล้ว กระบะฮอดไสแล้วจั่งซี้แหมครับ เพราะว่าก็ ทุกแผนกเนาะก็เร่งก็เร่งงานกัน สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว ได้หลายหัวไป ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ็ดชุดฮอดไสแหน่จั่งซี้แหมครับ เดี๋ยวอั่นไปเบิ่งกันเลยเด้อครับ นะครับพี่น้องมาฮอดแล้ว มาฮอดสำนักงานแล้วก็ นะครับกำลังเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ยังทากาวไว้อยู่เด้อครับ อันนี้เป็นกระบะเนาะครับเนาะ โครงกระบะข้างหลัง ยังทากาวทาหยังไว้อยู่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็แผนกแผนกทากาวเนาะค่ะเนาะ นำนำทีมโดยพี่เหมียว
จะเป็นล้มราคา
วินวินหยังคะวินแดดหรือวินกาว
กล่าว
กับน้องเต่านะคะ ตอนนี้ก็ดึงดาวกันแล้วนะคะเนาะ
ดึงดาวแล้วพี่น้อง
ตอนแลงก็สิจักสิซ้อมเต้นกะ ฮอดนำหนึ่งฮอดแปดบ่บุ
บ่ฮอดบ่ฮอด
อาจสิยิ้มหวาน
อาศัยเรียนน้ำมู
ยิ้มหวานก็โม
อันนี้เมื่อเมื่อคืนอันกับเขามาเบิ่งอยู่ครับ เมื่อคืนอันพากันนั่งกินหมูกระทะอัน ผู้หนึ่งทากาวผู้หนึ่งกินหมูกระทะอุ้ย อร่อยจนลอย หมูกระทะ
อร่อยเหาะเลยทีเดียว
อร่อยเหาะเลยเพราะว่าหมูกระทะก็อร่อย กลิ่นกาวก็ลอยไปเลย <laughs> พี่เหมียวแล้วบอกกินนะเมื่อคืนนี้
โกสมหมูกระทะอร่อยกลิ่นกาวเลิศเลย
อืม เมื่อคืนหมูกระทะจากร้านไหนคะ เอ้าป้าลือหมูกระทะกับลุงโทนี่หรือเปล่า เจ๊หอมราชาซีฟู้ด ทางนี้ก็สอมรองเท้าอยู่เนาะค่ะเนาะ อันใดพ่อใส่ได้เท่ากับ พ่อพ่อสอมเอาเนาะแม่เนาะ
มันซื้อกัน
เอ้ยถ้าซื้อกับแพงเนาะ อันใดพ่อสอมได้เท่ากับสอม
มันบ่ได้จะไหนเร็ว
ไม่ได้ห้องไม่ได้เว่ากันดิถ้า
อันนี้ก็เป็นคนคนเก่าเนาะแล้วเอาเราก็เอามา adapt กันนะคะ อันนี้ก็ปะเลก็ทำขนอยู่นะคะ ตอนนี้ ปะลือก็ดัดลวดอยู่นะ
บ่ได้ดัดด้วยเขามานั่งกวนหมู่พ่อให้งานมาแล้ว
<laughs> นั่งกวนโม
มานี่มันก่อน
มานินมังกรมาแล้ว เอาบอแมนเนาะ
โอ้ยโดนแล้วค่ะโดนแล้ว
หัวตะลงรถเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะก็ อันนี้ก็วีนอยู่ค่ะแผนกวีนเขามาวีนบริเหตุยัง
หนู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 ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะหนู
บ่ได้เฮ็ดหยังเบียดกันบ่มีอย่างเดียว
เออ
ลงมาน่ะอ้าปากเหรอ
ติดเชื้อสามคนโกสุมพิสัยจบบอสครับ
ปาเลก็ทำป่นอยู่นะคะพี่เล นี่ค่ะลุงโทนี่อ๋อไม่ใช่ลุงโทนี่เนาะ พี่หอมเราก็ตัดแบบอยู่เนาะลุงโทนี่เนี่ยเป็นอันนั้นเนาะเจ้าของสวน
เจ้าของแบรนด์ใหม่
เจ้าอันนี้ป้าหอมนะฮะ
แบรนด์ใหม่นะ
แบรนด์อะไร
พี่หอมก็
ติดตามที่ยี่สิบห้านะคะ
ประโยค เราไปซื้อน้ำ
ตัดแบบอยู่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบกระบะบอกแมนบอก
อุ้ยถ้าคนฝากอยู่ไม่ไปหรอก
จ้า
อุ้ยคำว่า
กระบะดากบอก
ไม่คนอื่นฝากได้อยู่ถ้าพี่เมียฝากไม่ไป
นี่ก็น้องซอนน้องซอนก็กำลังตัดแบบอยู่
เบิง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 ยายหอมจะว่าเป็นตะไฟ
พี่แอนก็ตัดโฟมอยู่นะคะ โฟมที่แปะด้านหลัง
แต่กินอย่างเลยให้ไปย่างไปกินเอง
นี่ค่ะครูเอก็กำลังแต่งชุดอยู่ค่ะ แล้วก็มีน้องซาร่า
พี่เมียต้องไปซื้อย่างเดี๋ยวไปซื้อน้ำปั้นดอกพี่เมียต้องไปซื้อ
ตัดแบบ
พี่เมียต้องไปยูเซเว่น
กันเก็บพี่เหมียว
เอากาวท่าแล้วไว้นะฮะ
ไปเอากาวให้กันกินเลยครับ
กลายเป็นพี่เหมียวเป็นตาโต
ป้าพี่โยป้า
เออ
มาพอใจอยากกระลูกมา ได้ มาสิ
ขาแล้วไง
เดี๋ยวหอมเจ้าซอยฉันมาหนึ่ง
เจ้าหาแนวร่วมแล้วเจ้าซอยฉันวะ
หอมเจอกันในสตอรี่
นั่งเร็ว
ก็เขาหยอกไปซื้อเมย์ว่าบ่ได้ตี
เออนะ
อ่า
แล้วไปไหว้วัดกันคุณก็ไม่อยากให้ไปเว้าน้ำเล้านั่น
พร้อมเพีย
ป้าหอม
มานี่สิแบกขนออกให้
เฮ้ยแบกหนวดบอก
โกนว่าหันนี่นี่แน่
สวัสดีค่ะ ไม่หยือ
ประโยค
ไม่ค่อยหยือยังไม่หยือเนาะยังไม่หยือเนาะ
คนตาแบบธรรมชาติ เบา
แม่นี่คนตายเนี่ยบอก
ไปซื้ออย่างมาหันไทยไม่รู้
ๆคือปลาเผา
เราหิวเข่าวบ่
เราจะมากินแต่ปลาเผาเนาะไม่รู้
นี่ค่ะสิพามาเบิ่งอัน หัวโชว์บางส่วนเนาะน้องๆก็พักผ่อนกันอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะหมองอยู่เฮา นี่
เออเนี่ย เพื่อรอบอ่ะ เกาหลีเบอร์
อันนี้หัวโชว์บางส่วนนะคะ
เราเอาแนวปีนั้นไป
แปลกเขามาบังเขามาแค่
ผักหนูแป๊บนึง
ศาสตร์เพชรประสันอันนี้เฮ็ดใหม่เด้อค่ะนี่ อันนี้เอาตุ้งติ้งออกเหรอหรือว่าใส่ไมโครเอ ตุ้งติ้งด้านข้าง อันนี้ไม่ใส่ใช่ไหม แต่พวกนั้นก็ยังใส่อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
มัน มันหลุด โอ้ย
นี่ทางนี้ครูเอก็กำลัง แต่งชุดอยู่นะคะ
สาวมีดา สาวมีดาในตำนาน โอ้ยลืมแนะนำสาวมีดาคนใหม่
ฮะชุดเซตเอเหรอสิริว่า
ทันทีอยู่ไปยังนี่
<laughs> ชุดเพลงอย่าง มึงว่าเหมาะกับเพลงอย่าง เอาบ่ เฮ้ย เอาไม่ยิงใส่สิบ่กี่เดียวว่ากระเทยใส่สิบ่
โอ้ยคือสดมันนี่ ด่าของล่ามสิ
ทางนี้ก็ตัดแบบนะคะนี่ อันนี้น้อง
ห้องแตกอย่างห้องแตก
น้องฟิลค่ะกับน้อง หนูนาหนึ่งธิดานะคะ อันนี้หนูพุกอ๋อไม่ใช่ ช่วงนี้ก็ขมักเขม้นกับการทำชุดนะคะ
ไปยาดีมันหมาจังมา
นี่แหละค่ะพี่น้องให้กำลังใจพวกเขาในเด้อค่ะวันที่ยี่สิบห้าพวกเขากัดเร่งงานกันสุดฤทธิ์
ก็ไปเอาเงินมาตีกำลังจะไปซื้อกับยายหยก
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พากันเร่งงานกันสุดฤทธิ์เหลือเวลาไม่ถึงแค่ไม่ถึงสิบวันเลย วันนี้ก็สิบแปดแล้วนี่เปิดวงก็ยี่สิบห้า
อนามัยอยู่ใกล้
เมื่อนี้วันนี้เท่าไหร่
อนามัยด้วยวัด
สิบเก้าแล้วเออเว้าผิด เหลือเวลาอีกแค่ สี่วัน สี่วันนี้ต้องเสร็จ
จะได้ไปสร้างหัวน้องเริ่มมาตื่นแล้ว น้องเริ่มมาตันอยู่ดัง
ให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ
จุ่มน้ำก่อนเงินร้อนอ่ะ
ใครอ่ะ
อันนี้ตัดแบบอยู่ เอ้าไปไหนค่ากาวแล้วล่ะติ
เหลือแผ่นหนึ่ง
เอามาถอดที่พันให้
สวยไหมแม่
มาโคตรบักลายนี่นะบักลายนี่ ทับไปลวดนี่
ตัดก็ว่าตัดเนี่ย
อันนี้ก็เทสขนอยู่นะคะเนาะ
เพื่อง่ายตัดแถวนั้นก็ตัดได้ไหม
นี่แล้วตัดตัดขนให้มันเป็นทรงนี้นะคะตัดปลายเล็มปลายกับเล็มขอบ
ไปเลย
ให้เป็นแหลม
ลูกประสานว่าเมาหนูโอนั่ง
เดี๋ยวป้าถามหาน้ำ
ประชุมบ่
ดี
เอามาถอด
ก็ต้องขัดไปปัญหากลับ
โอ้ย คือมีเพลงเนาะ
กำเออมาดีลาไปเลย นี่ไงก็ได้จะ
ลืมว่ามีฮอดเพลง
ได้สี่อัน
จะไปลำซิ่งดอกวะ
เดี๋ยวตัดให้ก็ได้
นี่นะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะวันวันที่ยี่สิบห้านะคะ เปิดวงสสามารถซื้อซื้อบัตรบัตรหน้างานนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท บัตรหน้างานนะคะ แต่ถ้าใครมามาหน้างานไม่ได้ก็ซื้อบัตรอ่าดูไลฟ์สดได้นะคะ ที่บ้านบัตรราคาหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ ก็ทักไปที่เพจสาวน้อยได้นะคะสำหรับบัตรออนไลน์นะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ ดูในเพจได้นะคะสำหรับคนที่มาดูหน้าเวทีไม่ได้ เราเปิดวงอยู่ที่สนามกีฬากลางข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงนะคะ ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ ยังไงก็
สปริงห้องไห้นั่น
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันพากันเร่งเร่งสุดฤทธิ์เนาะ แบบอยากให้งานแล้วเร็วๆ เนี่ยพากันตื่นตื่นเช้ามาก็ต้องต้องเฮ็ด
น้ำอ่อน
ตอนแลงก็ต้องไปซ้อมเต้น กลับมาจากซ้อมเต้นก็มาเฮ็ดต่อพี่น้อง จนว่าตีสามตีสี่ตีห้า เช้าก็เช้าเฮ็ดฮอดเช้าก็มี บางมื้อ อั่น เวลาพักผ่อนเราก็สิน้อยแหน่ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ
ยายจ๋าแหละเพชรมันที่หลุด
นั่น สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Dancer ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เต็ม เออห้องน้ำเต็มเออ